การพิสูจน์แม่พิมพ์พระโดยใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ เป็นการนำหลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการวิเคราะห์และตรวจสอบแม่พิมพ์พระเครื่อง เพื่อยืนยันความแท้หรือความถูกต้องของแม่พิมพ์พระ ก็จะมีหลายวิธี วิธีแรกก็คือ 1. การวิเคราะห์ทางกายภาพ เปรียบเทียบลักษณะภายนอก ใช้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงเพื่อดูรายละเอียด วิธีที่ 2 คือการตรวจสอบด้วยเคมี วิเคราะห์องค์ประกอบวัสดุ วิธีที่ 3 การเปรียบเทียบทางดิจิทัล คือการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ วิธีที่ 4 การพิสูจน์ด้วยเอกสารประวัติ ตรวจสอบที่มาของแม่พิมพ์ วิธีที่ 5 การตรวจสอบทางฟิสิกส์ การใช้เทคนิคทางสามมิติ ใช้เครื่องมือสร้างภาพ 3D เพื่อตรวจสอบความลึกและมิติของแม่พิมพ์ ซึ่งวิธีนี้เป็นการวิเคราะห์ลายเส้นและรูปทรง ใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในการเปรียบเทียบความเหมือนของลวดลายเส้นสายแม่พิมพ์พระเครื่องกัน อันเป็นการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อันประจักษ์พยานที่จับต้องได้ชัดเจนเป็นที่ยอมรับง่ายๆในเบื้องต้น เป็นบรรทัดฐานแรกในการสร้างความเชื่อมั่นของเหล่านักสะสมพระเครื่อง ในรุ่นเราและรุ่นรุ่นต่อไป เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้สืบต่อไปอีกนานเท่านาน สวัสดีครับ